สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะท่านเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ พี่ช้างจะมาลงหลักร้อยบนแล้วก็สรุปให้เลยนะคะ แล้วก็วิ่งบนด้วยนะคะ วิ่งบนวิ่งล่างด้วยนะคะ มาอ่านคำเตือนกันก่อนค่ะ สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ มาไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ อันนี้หลักแสน อ่า หลักแสนหนึ่งครั้งเนาะ อันนี้สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดเนาะ อ่า ก็เอาเลขหนึ่งมาวางก็ก็พอเนาะ ยี่สิบเอ็ดเราไม่ต้องวางแล้วเดี๋ยวมันจะงงเนาะ เอาเอาแต่เลขหนึ่งท้ายของ ตัวท้ายก็แล้วกัน อ่าสองบวกหนึ่งก็เป็นสามนะคะสามบวกสี่ก็เป็นเจ็ดเนาะ เจ็ดไปบวก อ่าสี่อีกทีก็เป็นสี่นะคะ ไอ้ไม่ใช่เจ็ดไปบวกเจ็ดก็เป็นสิบสี่นะคะ ขอโทษค่ะ สิบสี่ค่ะ สิบสี่ก็ลดแต้มนะคะ ก็เป็นสามนะคะ ตัวที่ออก ตัวที่ออกหลักร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้จะเอาสีส้มเหมือนกันมาแต้มเลยนะคะ อ่ามาดูงวดที่สองกันนะคะ งวดที่สองห้านะคะ บวกศูนย์บวกศูนย์นะคะ ก็ยังเป็นศูนย์นะคะ อ่าแล้วก็บวกสี่นะคะ แล้วบวกเจ็ดนะคะ ห้าบวกศูนย์ก็เป็นห้าห้าบวกสี่ก็เป็นเก้านะคะเก้าบวกเจ็ดก็เป็นสิบหกนะคะท่านผู้ชม สิบหกลดแต้มนะคะ ก็เป็นห้านะคะ ตัวที่ออกนะคะตัวนี้นะคะ อ่า เข้าทั้งสองตัวเลยนะคะ เข้าหลักหลักสิบด้วยนะคะ อ่ะมาดู เห็นไหม มาดูงวดที่นี่เอองวดที่สามกันค่ะ สี่ แล้วก็นี่เป็นหนึ่งนะคะ สี่บวกหนึ่งก็เป็นสิบห้านะคะ สี่บวกหนึ่งก็เป็นสิบห้าสิบห้าบวก หกก็เป็น ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นลงลงท้ายเลขหนึ่งนะคะ หนึ่งมาบวกเจ็ดนะคะ ก็เป็นแปดนะท่านผู้ชม แปดลดแต้มก็เป็นเจ็ดนะ เจ็ดตัวที่เข้าเข้าสองตัวเอาเห็นไหมคะท่านผู้ชมเข้าสองตัวอีกแล้ว อืม เห็นไหมเข้าสองตัวอีก อ่ะมาดูงวดที่สี่กันค่ะ ศูนย์นะคะอันนี้บวกหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสิบห้าก็เอาเลขห้ามาวางนะคะ อ่า เลขห้ามาวางแล้วก็เป็น นี้นะศูนย์บวกห้าก็เป็นห้านะห้าบวกแปดก็เป็นสิบสามนะสิบสามมาบวกอะไรนะสิบสามมาบวกเจ็ดก็เป็นศูนย์นะท่านผู้ชม ศูนย์แล้วก็ลบแต้มนะคะก็เป็นเก้านะคะ อ่าตัวที่เข้านะ อ่าเห็นไหมเข้าสองตัวอีกแล้วนะ โอ้อย่างนี้เข้าสองตัวก็หาได้อีกตัวเดียวนี่ ก็ง่ายๆเองเนาะ อืมเห็นไหมเนี่ยโอ้ย เข้าหลักร้อยหลักสิบเนี่ย มาดูงวดต่อ งวดที่จะมากันวันที่สิบหกเมษายนนะคะปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะ ศูนย์แล้วก็อันนี้บวกหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็น อ่าบวกเจ็ดบวกเจ็ดก็เป็นหนึ่งนะคะ แล้วก็ศูนย์นะคะ ก็เป็นเจ็ดคงที่นะคะ นี่นะศูนย์ บวกหนึ่งก็ยังเป็นหนึ่งหนึ่งบวกเก้าก็เป็นศูนย์เนาะอันนี้ ศูนย์ไปบวกเจ็ดก็เป็นเจ็ดนะคะ เจ็ดลดแต้มก็เป็นหกนะคะท่านผู้ชม อ่าอันนี้เป็น หลักร้อยที่จะมานะคะหลักร้อยที่จะมาอันนี้เป็นสูตรหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูสูตรสองกันนะคะท่านผู้ชมว่ามันจะตรงกันตัวไหนบ้างนะคะ นี่นะคะสองบวก สี่ก็เป็นหกนะหกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ดนะเจ็ดบวก เก้าก็เป็นสิบหกนะคะ สิบหก บวกเจ็ดคงที่ก็เป็น ยี่สิบสามนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะอันนี้ยี่สิบสาม เออ สามแล้วก็เพิ่มแต้มก็เป็นสี่อ่ะท่านผู้ชม สีนี่เดี๋ยวเราเอาสีน้ำ สีนี้มาแต้มเนาะ สี่นะนะเข้าตัวนี้นะคะ อืม มาดูงวดที่สองกันนะคะ ห้า บวกสี่ก็เป็นเก้านะเก้าบวกหนึ่งก็เป็นศูนย์นะคะ ศูนย์บวกแปดก็เป็นแปดนะคะ แปดไปบวกเจ็ดอีกทีนะคะก็เป็นสิบห้านะคะท่านผู้ชม เป็นสิบห้าแล้วก็สิบหกนะคะสิบห้าแล้วก็หกนะ ตัวที่เข้าคือตัวนี้นะคะ อันนี้ก็เข้าสองตัวเห็นไหมคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เข้าสองตัวเห็นไหม มีสองตัว อ่ามาดูงวดที่สามกันนะ อ่าสี่บวกหกก็เป็นสิบนะคะเป็นศูนย์นะศูนย์บวกห้าก็ยังเป็นห้านะคะห้าบวกห้าก็ยังเป็นศูนย์นะคะศูนย์ไปบวกเจ็ดอีกทีนะคะก็เป็นเจ็ดนะท่านผู้ชม เจ็ดแล้วก็แปดนะคะ ตัวที่เข้าเข้าสองตัวอีกแล้วนะคะ อืม เห็นไหมคะเข้าสองตัวนะคะ มาดูงวดที่เพิ่งออกไปนั้นนะคะ งวดที่เพิ่งออกไป อ่า เก้าศูนย์เจ็ดนะคะ เอามาศูนย์ แล้วก็บวกห้าบวกห้านะคะ เฮ้ยไม่ใช่ ขอโทษขอโทษ ไปคิดสูตรไอ้หนึ่งนั้นซะละ ศูนย์แล้วก็ อ่าบวกแปดนะคะก็ยังเป็นแปดนะแปดบวกเจ็ดก็เป็นสิบห้านะคะ สิบห้ามาบวก ลงท้ายเลขห้านะคะห้ามาวะมาบวกเจ็ดนะคะก็เป็นสิบสองนะคะอ่าสิบสองเอาสองมาบวกเจ็ดก็เป็นเก้านะคะท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวนะวงไว้ตรงนี้ก่อน เก้าแล้วก็ ศูนย์นะ อ่าอันนี้ก็เข้าสองตัวอีกนะคะ อืม เข้าสองตัวอีกนะคะโอ้ยขอโทษค่ะท่านผู้ชมขอโทษขอโทษ มาดู มาดูงวดนี้งวดต่อไปนี่งวดวันที่สิบหกเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่มันจะออกตัวไหนมาเรามาบอกกันนะคะ แล้วก็ อะไรนะ ศูนย์ บวกเก้าก็เป็นเก้านะคะเก้าบวกศูนย์ก็ยังเป็นศูนย์เอ้ยยังเป็นเก้านะคะเก้าบวกเก้าก็เป็นสิบแปดนะคะ สิบแปดแปดไปบวกเอ่อเจ็ด ก็เป็นสิบห้านะคะ ลงท้ายด้วยเลขแปดไปบวกเจ็ดอีกทีนะคะก็เป็นสิบห้านะคะห้า ห้าแล้วก็หกค่ะท่านผู้ชม อ่าเรามาดูตัวไหนที่มันเหมือนกันอ่ะ นี่ตัวนี้ฮะ อันนี้เจ็ดนะอันนี้เป็นหกเนาะ นี่ห้าหกนะเนี่ยพี่ช้างมาวางไว้แล้วนะคะถ้าท่านใดที่ เด่นหกนะคะแต่ความจริงมันจะมีตัวตัวรองนะคะตัวรองจะมีห้ากับเจ็ดนะคะแต่ว่าพี่ช้างไม่ได้เขียนลงนะหลักร้อยหลักร้อยบนเลขห้าเพราะว่าถ้าเขียนแล้วมันรู้สึกมันจะมีเยอะเกินไปนะคะหากว่าท่านใดชอบก็เอาไปเขียนใส่คนเดียวก็ได้นะคะแต่ถ้าพี่ช้างเอาลงมาใส่เนี่ยมันจะ มีมากมีเยอะเกินไปนะคะท่านผู้ชมนี่ที่มันเด่นนะห้าหกเจ็ดนะคะแต่เด่นเด่นที่สุดก็คือเลขหกนะคะแต่เลขห้านี่พี่ช้างก็ไม่วางแล้วนะคะอ่าถ้าเราจะเลิกอ่าเราก็เอาที่ตัวตัวนี้หลักร้อยบนที่เป็นเลขหกนะคะ หลักร้อยบนเป็นเลขหกก็แล้วกันนะคะอันนี้ก็ตัว ตัวรองนะคะ อ่าเพราะว่าเจ็ดเนี่ยมันไม่ค่อยมันมันไม่ได้ไปเหมือนกับสูตรอื่นนะหลักร้อยนะแต่ว่าสูตรหลักสิบหรือหลักหน่วยอะไรเนี่ยมันก็มีอยู่นะเลขเจ็ดนะไม่รู้ว่ามันจะมาตรงหรือมากลับนะคะท่านผู้ชม อ่าส่วน หลักสิบก็จะมีประมาณนี้นะคะ หลักหน่วยก็อันนี้พี่ช้างก็เพิ่มไปนะคะเพิ่มเข้าไปนะคะอันเป็นตัวเลขหนึ่งเพราะว่ามันจะมีอะไรนะเลขปฏิทินอ่ะมันออกรู้สึกว่ามันออกมาหลายงวดแล้วสามสองสามงวดแล้วมันสองตัวมาหนึ่งตัวแต่งวดที่แล้วมันมาทั้งสองตัวเลยนะคะท่านผู้ชมงวดที่แล้วมันมีศูนย์กับเจ็ดแต่มันมาทั้งศูนย์ทั้งเจ็ดนะ อ่า แล้วงวดนี้มันจะมีหนึ่งกับสามพี่ช้างก็เลยเลือกไม่ถูกว่าจะเอาหนึ่งหรือจะเอาสามก็เลยเอาเอาเอาหนึ่งมานะคะหาว่าท่านใดยังชอบก็เอาสามกับหนึ่งเนี่ยเอามาจับคู่อีกนะคะแต่มันจะไม่เยอะเกินไปนะคะท่านผู้ชม อ่าเอาห้าหกเจ็ดนะอันนี้ก็หลักสิบก็หลักสิบก็เอาหกเจ็ดเก้านะคะอ่าหลักหน่วยอีกนะคะหลักหน่วยอีกก็จะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งสามอ่ะ แล้วก็อีกแปดตัวหนึ่งอ่ะลองจับไปเลยแล้วก็ใส่ตรงๆไปเลยนะคะถ้าว่าท่านใดชอบนะ เลขแปดอีกหนึ่งตัวนะคะแล้วก็เลขหนึ่งเลขสามเนี่ยมันน่าจะมาตามตามนั้นนะแต่ว่ามันอาจจะมีมากคู่นะคะอาจจะมีประมาณยี่สิบสามสิบคู่นะคะถ้าว่าท่านใดไม่ต้องกลับแล้วใส่ตรงๆก็เอาเอาลองมาจับคู่ดูนะคะเลขห้ามาเขียนอีกนะคะหลักหน่วยก็เอาอะไรนะ เลขสามกับเลขเลขหนึ่งกับเลขแปดมาวางนะคะ อ่าแต่มันมีมากเกินไปแต่อันนี้หาว่าชอบก็เอ่อเอานำไปใช้นะคะหาว่าไม่ชอบก็ลองแคปไว้ดูเฉยๆก็ได้นะคะแต่แถมอีกตัวนี้นะคะแล้วก็อันนี้สูตรวิ่งบนนะคะ สูตรวิ่งบนเนี่ย งวดที่แล้วพี่ช้างก็ให้เลขเก้าเนาะเก้ากับหกเนี่ยมันจะเป็นตัวเดียวกันนะ อ่าเก้ากับหกแต่ว่าเลขหกเรามันก็เด่นอยู่แล้วนะคะอ่าเลขเก้าก็มันก็มีเหมือนกันหลายตัวนะคะ แล้วก็เลขศูนย์นี่ก็พี่ช้างก็ยังคิดว่ามันจะมาบนหรือเปล่าก็ยังคิดอยู่นะคะแต่ว่าเอาให้แค่ให้แค่เลขล่างก็แล้วกันเพราะว่าเลขล่างเนี่ยหลักสิบล่างมันจะชนกันหลายสูตรนะคะที่เป็นเลขศูนย์นะคะอ่าแค่เป็นเพียงแนวทางที่คำนวณตามสูตรเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมไม่ต้องไปโหด ใส่เยอะๆนะคะเอาใส่พอประมาณ พอประมาณหอมปากหอมคอพอประมาณเอาไว้ลุ้นกับเขาบ้างแค่นั้นก็พอนะคะท่านผู้ชมอย่าไปใส่เยอะเกินไปนะคะ อ่าพี่ช้างก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะคะ โอเคค่ะขอให้ท่านผู้ชมจงเฮงๆรวยๆในปีใหม่สงกรานต์นี้นะคะ ใช้เงินกันไปเยอะแล้วก็ขอได้เงินกลับคืนมา บ้างนะคะท่านผู้ชมโอเคขอแคปไว้นะคะ แคปไปดูนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็สูตรเด่นอยู่ข้างบนนะคะ <coughs> อ่าอันนี้เด่นนะคะสูตรนี้ก็เด่นนะคะ อ่า อ่า นี่เด่นนะคะอันนี้ก็อันนี้ก็ลองนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม หากว่าชอบก็แคปไปแต่มันดูมีเยอะเกินไปก็เราก็ใส่ตัวน้อยๆนะใส่ตรงๆนะคะตัวห้าบาทสิบบาทก็แล้วกันนะคะท่านผู้ชม โอเคขอท่านเฮงๆจงรวยจงเฮงใน ปีใหม่นี้นะคะปีใหม่สงกรานต์นี้ให้ได้เงินกลับขึ้นมาที่ใช้จ่ายไปทั้งทั้งหลายนะคะขอได้เงินกลับขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะคะ โอเคสวัสดีค่ะ